มันเกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะแม่แม่หน้าเวทีเสียงหกต่างลุมต่างไม่ไปไหน เพราะด้วยเหตุนี้ มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เมื่อวันที่ผ่านมาค่ะทำการแสดง จนเตยล่าจนแจ้ง แม่แม่แฟนคลับบ่จากไปใสเพราะถาเบิงสิ่งนี้ เพราะรอชมรอดู มาลุมมาดู ทุกคน บางคนไปนอนมาแล้วก็กลับมาดูอีกในจุดนี้ เพราะว่า รอดูในนามที่ว่าอรชรพี่น้องค่ะแม่แฟนคลับนะคะ เยอะอ่ะ เยอะจริงๆค่ะ ต่างมารอชมรอดูในการที่ลำบทนี้ บางคนพี่น้องคะนอนเบิง บางคนยืนเบิง บางคนนั่งเบิง บางคนปาดน้ำตาไปด้วยดูไปด้วย แล้วที่สำคัญค่ะ แล้วคือต้องขอบคุณทางบอสนกเนาะที่ได้ทำการแต่งรำเรื่องนี้ออกมาให้แฟนคลับได้ฟังกัน หรือว่า ให้บุคคลที่ ไม่ยอมรับในเพศที่ 3 ได้มาฟังกัน แล้วเกิดการยอมรับเกิดการชื่นชอบเพศที่ 3 ในตรงนี้นั่นเองค่ะ ก็คือบอสก็คือแบบโอ้โห เป็นบอสที่สุดยอดมากๆเลยค่ะสำหรับการที่แต่งลำเรื่อง แต่งทุกๆอย่างไม่ให้เห็นกันเนาะจนล่าสุดค่ะทางพี่จาแจมฟงเนาะเสียงหกค่ะ ได้ออกมาอัพให้เราเห็นกันบอกว่า บรรยากาศ7โมงเช้าแม่แม่รอดูอรชรไม่คลาดสายตา ไม่ห่างสายตาเลยสำหรับการที่มาดูในครั้งนี้ เนี่ยค่ะพี่น้องคะเพื่อนบอกว่าบรรยากาศ7โมงเช้าแม่แม่รอดูอรชรเมยาลับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร โอ้โหพี่น้องคะ ได้ไปเบิงกับแบบว่า เข้าใจในหัวอก เข้าใจใน การล่ำของเพิ่นน่ะ ที่แม่ๆทุกคนต่างมารอเนาะต่างมารอดูต่างมา support ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าบอสนกพูดเลยว่า การล่ำเรื่องนี้ ผมทำเต็มที ผมทุ่มเท ทุ่มทุน ทุ่มทุกอย่างในการลำในครั้งนี้มากๆเลย แล้วแฟนคลับบางคนนะคะ คือแบบอยากดู อยากดูอยากเห็นด้วยตาเนื้อ เนี่ยพี่น้องคะ แต่ว่าเรานะคะ ขออนุญาตปิดเสียงไว้เนาะ แล้วก็ให้แฟนคลับได้ดูกันว่าปฏิกิริยาแม่ๆหน้าเวทีนั้นเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะพี่น้องคะมาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือจะเป็นช่วงลำเนาะดู แต่ละคนพี่น้องคะแบบโอ้ย ลึกซึ้งอะเข้าใจเลยพี่น้องคะดู แม่แม่คุณนะคุณถาเบิง อรชรพี่น้องคะคุณนะโอ้ปาน้ำตา เนี่ยค่ะ เยอะมากพี่น้องคะแม่ไปถาเบิงเนาะถาเบิงล่ำเลืองนี่พอเพิ่นกะเนี่ยพี่น้องคะเบิงที่ล่ะ ถือว่าบอสนกพงศกรทำมาได้ดีมากเลยเนาะสำหรับการที่ทำให้ทุกคนดูหน้าเวทีร้องห่มร้องไห้กันขนาดนี้ พี่น้องคะเนี่ย ทุกคนทำเต็มที่จริงๆทุกคนแบบแล้วคนดูนะแบบ ตั้งหน้าตั้งตาดูอะอินไปด้วยในการดูในครั้งนี้เนาะ นี่ค่ะพี่น้องคะหลายหลาย นี่นะคะพี่น้องคะประมาณนี้สำหรับการที่ทุกคนได้ไปดูและบางคนดูแบบเฮ็ดหน้าแบบ ได้โตนเฮ็ดหน้าได้โตนอรชรเนาะที่ได้ทำการแบบโอ้โหเมยารับบ่ได้บางอย่างคักที่เป็นกระเทยที่เป็นจังสันจังซี่นี่แหละพี่น้องคะถือว่าบอสนกพงศกรทำสำเร็จแล้วสำหรับการ แต่งสำหรับการแสดงแล้วแฟนคลับบางคนนะคอมเมนต์ว่าโอ้อินมากอินบางอย่างค่ะแม่แม่หน้าเวทีติดตามมากเลยค่ะเก่งมากสุดยอดเลยค่ะเศร้ามากขนาดเห็นในไลฟ์สดขนาดเห็นเพียงแค่คลิปไม่กี่วิ ยังน้ำตาไหล ยังต่างร้องห่มร้องไห้ในการที่ไปดูคลิปแต่ละคลิปเนาะเพราะว่าทุกคนนะคะเสียงวิหกทำออกมาดีทุกคนเลยนั่นเองค่ะในการที่แสดงแล้วก็ตามแต่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทางบอสฤดูกาลปีที่ 5 นี้ทำสำเร็จอย่างมากๆเลยนะคะพี่น้องค่ะและก็ก่อนอื่นนะคะขอไปดูทางเพจบ้าง เพจหมอรำเสียงหกค่ะนะตอนนี้คือ on tour ที่ไหนบ้างแล้วก็วันนี้นะคะวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ค่ะพบกับหมอรำเสียงหกนกพงศกรอลังการโชว์เต็มวงได้ที่วัดบ้านกงพาน ตำบลบ้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้องค่ะเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เตรียมสอดแจงค่ะสำหรับทางบอสนกพงศกรแสนปากดีนั่นเองค่ะโอ้โหเมื่อคืนพี่น้องค่ะเมื่อคืนนะคะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาที่แฟนคลับร้องไห้กันที่ดูกันเมื่อกี้ที่ผ่านมาแหละอยู่ที่นครราชสีมานั่นเองค่ะโอ้โห สุดยอดพี่น้องค่ะแล้วก็บอสเนาะทำการ อัพทำการนู่นนี่แฟนคลับได้เห็นกันแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะไอสุนพรก็ได้ทำการจัดทำโปสเตอร์เองเลยในการเชิญชวนแม่ทุกคนนะคะมาดูให้กำลังใจอีหลาเนาะคือเนี่ยพี่น้องคะทำเองไปเลยค่ะของเด็กคนนี้แบบรู้จักเฮ็ดรู้จักทำพี่น้องเนี่ยรู้จักเฮ็ดรู้จักทำอีหลีในการที่แบบว่า อัปเดตให้แม่ทุกคนได้มาดูกันเนาะอันนี้คือน้องทำเองค่ะพี่น้องขานี่เลยก็สวยนะเพราะว่า บอสบอกว่าน้องอายสุนพรเริ่มทำเองในการที่ให้แม่ทุกคนมาดูในการที่จะ present นำเสนอเนาะ อายสุนพรค่ะโพสต์เมื่อเช้าค่ะบอกว่าเขาดาวปีนี้เราจะไม่เหงา เพราะเราจะมาม่วนกันทั้งคืนกับแม่แม่บ้านกงพานบันเหลือง วันที่ 31 ธันวานี้นะคะ มาด้วยใจแม่คะอีหลารออยู่ พี่น้องคะเนี่ยแฟนคลับก็มาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายบางคนนะคะบอกว่าส่งท้ายปีเก่า แล้วมาต้อนรับปีใหม่ของน้องอายสุนพรนะคะ ทุกคน ส่งท้ายปีกับต้อนรับปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะอายสุนพรคนสวยพรีเซนเตอร์ประจำวงบอกข่าวนะคะ พี่น้องค่ะเป็นยังไง เพราะว่าช่วงนี้น้องก็คือทำการอัปโหลดประมาณได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ ในการติดตามมานะคะ ในการทำปกตัวเองเนี่ย นี่เลยจ้า เนี่ยจ้าพี่น้องคะอัปเดตทุกวันค่ะในการทำปกให้แฟนคลับได้มาติดตามกันเนาะอันนี้คือจะเป็น ใจสองคนก่อนนาคี4 ล้านวิว เก่งเก่งเก่งเด็กคนนี้เก่ง เนี่ยพี่น้องคะยังคุ้นเคยกันอยู่บ่นอหมอลำคนนี้ สวยเป็นเด็กที่ entertain มาก เป็นเด็กที่ใครอยู่ใกล้ต่างมีความสุขต่างตกหลุมรักอาอายสกุณพรพี่น้องคะเด็กน้อยคนนี้ เด็กหญิงปวิรัตแข่งขันนั่นเองเนาะเชื่อว่าเด็กคนนี้คืออนาคตไปไกลแน่นอนค่ะสำหรับการเป็นนางเอกในการร้องการรำทุกๆอย่างก็ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ขอบคุณบอสนุ ขอบคุณยานุบอสโนแล้วก็คุณปู่คุณยาเนาะที่คอยเลี้ยงดูอีหลาจนมาเป็นที่รักของทุกคนในวันนี้นั่นเองค่ะ ไปใส่มาใส่ทุกคนในการตอบรับให้กันช่วยเหลือให้การ support ดีมากๆเลยสำหรับอาอายสุนพรแล้วก็เสียงวิหคทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะพี่น้องค่ะก็วันที่ 31 ธันวาคมนะขอให้ทุกคนที่เป็น FC สองพรหรือว่า FC 6ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ดีต้นปีมันยังค่อยดีจนฮอดท้ายปีปีหน้าไปเลยค่อยดีทุก ๆ ปีไปเลยค่ะสำหรับ FC สองพรแล้วก็ขอให้แบบว่าเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็ติดตามเด็กคนนี้ตลอดไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ